เรื่องทุเรียนที่เราเคยนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการปลูก เพราะส่วนใหญ่ภาคอีสานเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกลนครเป็นขอนแก่นอะไรปลูกแล้วก็เที่ยวเดียวก็ตายกันหมด ตอนนี้ผมไปคุมไปดูแลอยู่ที่นครปฐมกำลังเตรียมต้นไว้
อ่า
2,000 กว่าต้น ตอนนี้กำลังเตรียมพื้นที่ที่เราไปดูมาบางคนเนี่ยอยู่ต่างประเทศกะว่า 5-6 ปีกลับมาจะได้กินทุเรียน 5 ปีแล้วทุเรียนก็ยังตายบ้างไม่ตายบ้างเรียกว่าไม่มีโตเลย เหตุผลก็คือหญ้าสักต้นหนึ่งก็ไม่มี แล้วลมแรงมาก
อ๋อ
พอเราไปเดินดูต้นทุเรียนบอก อาจารย์คุยกันในร่มเถอะร้อน ขนาดเรายังทนไม่ไหวเลยแล้วทุเรียนจะทนไหวไหมทุเรียนไม่ได้กลัวแดดแต่ทุเรียนกลัวคือกลัวลม
อ่า
ถ้าลมมันพัดมามันจะคลายใบก็คลายน้ำเพื่อเอาไอ้ระเหยของใบออก มันก็จะไม่มีอาหารสู่ยอดหลักการอยู่แค่นี้เอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการทำทุเรียนส่วนมากแล้วเราต้องไม้พี่เลี้ยงไม้พี่เลี้ยงคือ1ปลูกกล้วยให้เต็มแปลงก่อน2หญ้าอย่าไปกลัวเพราะว่าเช้าๆเนี่ยหญ้าเนี่ยเราสังเกตดูว่าหญ้าเนี่ยมันจะมีอยู่ตามใบพืช
เอาความชื้นนะ
มันจะเกิดความเย็น ใช่มันจะเกิดความเย็น เพราะฉะนั้นเราสังเกตดูสิครับ ถ้าเกิดว่าหญ้าไม่มีเลยเนี่ยระหว่างหญ้ากับกล้วยอันไหนปลูกง่ายอุ้ยหญ้าปลูกง่ายกว่าหญ้ายังไม่มีสักต้นเลย ระหว่างกล้วยกับทุเรียนอันไหนปลูกง่ายอ๋อกล้วยปลูกง่ายกล้วยยังคอหักเลย
เออ
นั่นคือหลักการง่ายๆพระองค์ขออนุญาตนะครับพระองค์ท่านสอนนักเรียนเราว่าการทำฝนเทียมในฐานะที่ผมเคยขึ้นทำฝนเทียมที่จังหวัดลพบุรีมาฝนเทียมมีอะไรครับก็แค่มีเกลือ กับน้ำแข็งแห้ง เอาปล่อยลูกโป่งไปดูรัศมีการลอยของลูกโป่งว่าไกลขนาดไหนจะให้ตกอำเภอไหนก็เอาน้ำแข็งแห้งมาบดเสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่องบินแล้วก็มีกลวยอยู่กลางๆก็เอาน้ำแข็งเท พร้อมกันกับ น้ำแข็งแห้งกับเกลือเพราะฉะนั้นพระองค์ท่านก็เลยเอาน้ำแข็งใส่ไปในแก้วแล้วก็บอกกับนักศึกษาว่าแก้วที่น้ำมันอยู่เนี่ยมันไม่ได้ออกมาจากแก้วมันไม่ได้ล้นมาจากแก้วแต่น้ำเราจับแก้วนี่น้ำเปียกมือเลยพระองค์ท่านก็เลยบอกว่าน้ำมันอยู่ในอากาศพออยู่ในอากาศที่ไหนมีความเย็นกว่ามันจะวิ่งเข้ามาจับ
อ่า อ๋อ
เพราะนั้นแก้วน้ำแข็งไม่ได้ไหลออกมาจากแก้วแต่ว่ามันมาจากอากาศที่มันมาเพราะฉะนั้นตราบใดที่ทุเรียนต้องการความชื้นสูงแล้วท่านยังทำปล่อยให้แห้งฉีดยาฆ่าหญ้าแห้งทำดินแห้งลมมาเอาไอความร้อนมาผ่านทุเรียนยังไงก็ตายหมด
อ๋อ คล้ายๆกับสร้างความชื้นสัมผัสให้ความชื้นมาหา
ถูกต้องครับ